ในแง่ของการผลิตสื่อนั้นเนี่ยก็จะเริ่มจากที่เราจะมีการให้เขารู้จักการเล่าเรื่องการเขียนบทนะคะแล้วก็นำทีมผู้เข้าอบรมนั้นเนี่ยไปลงพื้นที่ในการถ่ายทำซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแปลงสาธิตในด้านเศรษฐกิจพอเพียงมีตัวอย่างของการทำงานในด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่มีความสำเร็จแล้วก็ให้สื่อนั้นเนี่ยทำหน้าที่ในการถ่ายทอดแนวคิดหรือปรัชญาเหล่านั้นผ่านการผลิตสื่อจากนั้นเราก็จะนำเขามาตัดต่อเพื่อจะได้เป็นผลผลิตงานที่เป็น คลิปสื่อที่สื่อเองเนี่ยเมื่อนำกลับไปพัฒนาปรับปรุงหรือว่านำไปถ่ายทอดต่อยอดหรือแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะขับเคลื่อนแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้
ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่างค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลาได้จัดตั้งโครงการขึ้นเพื่อผลิตไก่ดำภูพานพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ได้เป็นอาหารกลางวันให้กับ ประชาชน เด็กนักเรียนแล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับส่วนมากประชาชนที่นำไปเขาจะพาไปเลี้ยงเสร็จเขาก็ควักลูกเจี๊ยบออกมา เพื่อแจกจ่ายต่อให้กับ พี่น้อง ประชาชนต่อๆไปครับผม
จากไก่เล็กมาเป็นไก่กลาง เพื่อที่จะมอบให้กับเกษตรกรต่อ เราต้องเลี้ยงมาปีกว่าเกือบ2 ปี เราถึงจะเอามาอยู่
ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาแห่งนี้นะครับ เราก็จะขยายผลเข้าสู่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการฐานพันธุ์ดีนะครับ โดยทางกองพลพัฒนาที่ 4 นะครับ ได้จัดเครื่องมือช่างนะครับ ไปขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็นำปลานะครับไปปล่อยให้กับโรงเรียน หรือกำลังพลต่างๆนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการติดตามผลนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับที่นำไปเลี้ยงปลานะครับ ก็จะได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กนักเรียน และก็จะเป็นอาหารกลางวัน
ก็คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ จะอยู่ได้ปีถึงปีครึ่งนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ต้องโละ ครับเป็นปลาเนื้อเราก็เอาพวกนี้ไปทดแทนนะครับนะต้อง
ฟาร์มกล้วยไม้ของเรานะครับที่นี่นะครับเราได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อมกราคมนะครับพ.ศ. 2561 นะครับก่อสร้างขึ้นเพื่อเปิดค่ายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัวพร้อมทั้งประชาชนทั่วไปที่สนใจ ซึ่งฟาร์มกล้วยไม้ของค่ายรัตนพลนะครับมีพื้นที่ในการเพาะปลูกตรงนี้นะครับประมาณ 5 ไร่นะครับประกอบไปด้วย 16 สายพันธุ์ การจำหน่ายนะครับที่นี่นะครับแบ่งกันเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการจำหน่ายเป็นไม้ตัดดอกจำหน่ายเป็นกิโลกรัมนะครับส่วนที่ 2 จะจำหน่ายเป็น ไม้กระถาง การดูแลรักษาที่นี่นะครับก็คือการทำการฉีดปุ๋ยอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับโดยการ ผสมที่โรงปุ๋ยฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ การฉีดสารเพื่อป้องกันแมลงที่เข้ามารบกวนกล้วยไม้นะครับฟาร์มกล้วยไม้นะครับได้มีการ ลดต้นทุนในการจัดซื้อพันธุ์ต่างๆเข้ามาโดยการขยายพันธุ์นะครับโดยการตัดแยกหน่อที่แทงออกมานะครับไปบรรจุใส่ในกระถางใหม่ทำให้ลดต้นทุนในการจัดซื้อใหม่เข้ามาครับ
อันนี้พันธุ์มันต้นละเท่าไหร่อาจารย์
หาอาหารหาน้ำหวานมาสร้างรัง มีหน้าที่ป้องกันรัง เป็นผู้ทำงานครับผมถามว่าผึ้งงานจะเป็น
มันก็คือเหมือนธรรมชาติมนุษย์อะถ้าเราอยากจะดูอะไรเราก็ต้องเข้าไปดูไปส่องใกล้ๆถูกต้องไหมครับฉันใดฉันนั้นนะครับถ้าพี่จะให้คนดูของพี่เนี่ยได้เห็นลายผ้าแต่พี่ถ่ายมาไกลตลอดอย่างเงี้ยมันก็สื่อความหมายออกไปได้ไม่ชัดอะ
อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกคือเราก้าว mindset เราได้แล้วว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราเล่าเรื่องไม่ได้ เราก็เล่าไม่ได้ค่ะ แต่ เล่าเรื่องได้กับเล่าเรื่องดีและเล่าเรื่องเป็นแตกต่างกันเนาะ